สวัสดีครับท่านผู้ชมทำเอาคนเขมรระส่ำระสายกันเลยทีเดียวครับจากข้อมูลของนักวิชาการจากสื่อเขมรนะครับที่ออกมาบอกว่าจีนได้ระงับเงินกู้ไม่ให้กัมพูชาได้กู้อีกต่อไปก็เนื่องมาจากตอนนี้ครับทางจีนก็กำลังประสบปัญหาทางการเงินซึ่งจำเป็นต้องเก็บเงินจำนวนนี้ครับเอาไปสำรองภายในประเทศซึ่งเรื่องราวนี้ครับทางสื่อระดับโลกอย่างรอยเตอร์ครับก็ได้ออกมารายงานให้ข้อมูลระบุถึงสาเหตุไว้อย่างชัดเจนเลยครับว่าประเด็นหลักๆเลยครับที่จีนระงับการกู้เงินจากกัมพูชานั่นก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของสองพ่อลูกตระกูลฮุนเซนนะครับเต็มไปด้วยปัญหาร้ายแรงจากการทุจริตรวมถึงความอยุติธรรมทางสังคมการฉ้อโกงออนไลน์และการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ทำลายประชาธิปไตยภายในประเทศครับจนเป็นสาเหตุที่ทำให้กัมพูชาไม่สามารถหาเงินกู้จากชาติตะวันออกเอามาใช้หนี้จีนได้ครับโอ้โหงานนี้ครับพี่จีนนี่ผวาเลยครับส่วนคนเขมรเองก็แตกตื่นแตกแตนกันเลยทีเดียวครับกับข้อมูลนี้ครับที่ถูกเปิดเผยโดยนักวิชาการชาวเขมรของเขาเองด้วยครับเอาละครับและสำหรับรายละเอียดต่างๆทั้งหมดเนี่ยครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปทำเอาชาวเขมรระส่ำระสายเลยครับสำหรับผู้สังเกตการณ์และนักวิชาการจากสื่อเขมรอย่าง RFA เขมรนะครับได้ออกมาบอกว่าตอนนี้ครับรัฐบาลฮุนไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับที่ทำให้ต้องตัดสินใจเดินทางไปยังประเทศตะวันออกกลางเมื่อกัมพูชาเองไม่ได้รับเงินจากจีนอีกต่อไปครับและนั่นก็เป็นเพราะว่าจีนในตอนนี้ก็กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินและไม่สามารถให้สินเชื่อจำนวนมากกับโครงการโครงสร้างพื้นฐานทั่วประเทศในอาเซียนซึ่งจีนในตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเงินของตัวเองซึ่งต้องทำให้จีนครับเขาต้องระวังในการใช้จ่ายทั้งหมดซึ่งปัญหานี้คือสาเหตุสำคัญที่จีนจะระงับการกู้ยืมเงินใหม่ของกัมพูชาครับและจีนเองก็ตระหนักอย่างชัดเจนครับว่ารัฐบาลกัมพูชาที่นำโดยพรรคประชาชนกัมพูชาก็คงรู้สึกไม่พอใจแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากนักและเป็นเรื่องยากที่จะพลิกตัวห่างไกลจากอิทธิพลของจีนจึงทำให้จีนเลือกที่จะไม่ให้เงินกู้ยืมกัมพูชาในรอบใหม่แต่ทางด้านจีนเองก็ได้บอกว่าอยากให้กัมพูชาอดทนไปอีกสักหน่อยจนกว่าจีนเองจะผ่านสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศรวมถึงภัยคุกคามทางด้านการค้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสหรัฐอเมริกาซึ่งตัวแทนจากจีนเองก็ได้กล่าวว่าตอนนี้เขาเองต้องแก้ปัญหาภายในประเทศและสิ่งที่เขาต้องทำเขาต้องทำให้ประชาชนชาวจีนเขารู้สึกพอใจซึ่งตอนนี้มีชาวจีนไม่น้อยที่ไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างจีนกับอเมริกาโดยเฉพาะเรื่องสงครามการค้าที่มีผลกระทบต่อการดำรงชีพของชาวจีนซึ่งจีนเองต้องแก้ปัญหาให้กับประชาชนภายในประเทศก่อนจึงอยากจะให้ชาวกัมพูชาเข้าใจว่าที่จีนไม่ให้กู้เงินหรือส่งเสริมความช่วยเหลือนั่นก็เป็นเพราะว่า เราก็มีปัญหาของเราเหมือนกัน อย่างไรก็ตามจากรายงานของรอยเตอร์เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมาตามข้อมูลจากกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังได้ระบุไว้ว่าจีนได้ปฏิเสธการกู้ยืมเงินของกัมพูชามาหลายเดือนติดต่อกันตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน จุดนี้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างจากช่วงปีที่ผ่านมาในปี 2023 ที่จีนให้กัมพูชากู้เงินไปมากกว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาเดียวกัน และที่ยิ่งเลวร้ายมากไปกว่านั้น ในตอนนี้รัฐบาลของฮุนมาเนตอาจจะเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจและการเงินจากการผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการเดินทางไปประเทศในตะวันออกกลาง แต่ก็กลับไม่ได้รับความสนใจจากประเทศเหล่านั้น และมุมมองจากประเทศในตะวันออกกลาง เขาก็ได้บอกว่ากัมพูชาเองมีปัญหาที่ร้ายแรงจากการทุจริต ความอยุติธรรมทางสังคม การฉ้อโกงออนไลน์ ปัญหาอาชญากร ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน รวมถึงการทำลายประชาธิปไตยในประเทศที่ทำให้หน้าตาของกัมพูชาเสื่อมเสียในเวทีระดับนานาชาติมานานหลายปี และยากที่จะทำให้ประเทศที่มีประชาธิปไตยและนักลงทุนที่ดีจะไว้ใจกัมพูชา จนถึงตอนนี้หนี้สาธารณะของกัมพูชาก็แตะเกือบ 12,000 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่กัมพูชาก็ติดหนี้จีนอยู่เกือบครึ่ง ซึ่งก็มีมูลค่าประมาณ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และตามรายงานจากรอยเตอร์ การที่จีนไม่ให้การกู้ยืมเงินแก่กัมพูชาอีกต่อไป ก็เนื่องมาจากโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ล้มเหลวที่จีนได้เคยให้กู้ยืมเงินกับกัมพูชา อย่างไรก็ตามในปี 2024 กัมพูชาก็จะได้เงินกู้เพิ่มเติมจากพันธมิตรทางด้านการพัฒนารายอื่นรวมประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็มาจากเงินกู้จากธนาคารโลกจำนวนเงิน 564 ล้านดอลลาร์ และอีก 262 ล้านดอลลาร์จากญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นผู้ให้กู้รายใหญ่เป็นอันดับ 2 เอาละครับ อันนี้ก็คือข้อมูลของนักวิชาการชาวเขมรครับที่ได้ออกมาให้กันแบบจุกๆเลยครับออกมาบอกสาเหตุสำคัญหลักๆ 2 สาเหตุเลยครับที่จีนไม่ให้กู้ยืมเงินกับกัมพูชา เพราะว่าการล้มเหลวของโครงการมากมายในกัมพูชาครับที่จีนได้เคยให้ไปและอีกหนึ่งสาเหตุในตอนนี้เลยครับจีนเองก็กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินภายในประเทศตัวเองเหมือนกันครับบอกว่าต้องช่วยคนภายในประเทศก่อนและสำหรับกัมพูชาถึงจะไม่ให้กู้ในตอนนี้ยังไงกัมพูชาครับก็คงจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนอยู่ดีครับรวมถึงการไปประเทศตะวันออกกลางครับตอนนี้ก็ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วครับก็โดนปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสรุปตอนนี้ครับไม่มีใครเอากัมพูชาสักประเทศเดียวเลยครับเอาละครับและจากประเด็นเรื่องของที่ชาวกัมพูชานะครับได้ทราบถึงข่าวนี้รู้ถึงสาเหตุที่จีนไม่ให้กู้ยืมเงินแก่กัมพูชาอีกต่อไปครับเพราะว่าตอนนี้จีนเองก็แย่เหมือนกันครับพวกเขาเองจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์ความคิดเห็นของชาวกัมพูชากันแบบเต็มๆกันหน่อยครับไปเริ่มกันที่เมนแรกครับชาวกัมพูชาคนนี้ครับเขาก็ได้เข้ามาเมนบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนี่มันข่าวปลอมมันบ้าไปแล้วและอีกหนึ่งมุมมองครับเมนนี้ก็บอกว่า สื่อที่มีการควบคุมข่าวจากต่างประเทศ พวกเขาก็มักจะวิพากษ์วิจารณ์เชื้อชาติตัวเองอยู่เสมอ เผยแพร่ข่าวโดยที่ไม่มีหลักฐาน ไม่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจน เอาแต่โจมตีรัฐบาลของเรา และอีกหนึ่งมุมมองครับ ชาวเขมรคนนี้เขาก็ได้เข้ามาตอบโต้ว่า อยากถามนักวิชาการเขมรว่าหลักฐานคืออะไร ขนาดจีนเองเขายังไม่ว่าอะไรเลย เอกอัครราชทูตจีนก็ยังระบุจุดยืนที่ชัดเจนว่าจีนจะให้การช่วยเหลือกัมพูชาต่อไปไม่มีเหตุผลอะไรที่จีนจะหยุดช่วยกัมพูชา มีแต่สร้างข่าวปลอม เอามาโจมตีแสวงหาผลประโยชน์ทางด้านการเมือง ไม่เคยทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเลย คนเขมรที่อยู่ภายใต้สื่อต่างชาติแบบนี้ พวกเขาไม่อยากเห็นกัมพูชาก้าวหน้า อยากให้เขมรแตกแยกความสามัคคีกันเอง และเม้นถัดไปของชาวเขมรครับ เม้นนี้ครับไม่รู้ว่าประชดหรือว่าพูดจริงกันแน่ครับ โดยชาวเขมรคนนี้ครับเขาก็ได้เข้ามาบอกว่า ขนาดจีนที่เป็นเจ้าหนี้ยังไม่เคยทวงอะไรกัมพูชาเลย แถมยังให้การช่วยเหลือเราอยู่เสมอ มีแต่สื่อแบบนี้แหละที่ชอบเผยแพร่ข้อมูลโจมตีประเทศตัวเอง เอาละครับ และนี่ก็คือมุมมองความคิดเห็นของคนเขมรต่อเรื่องราวนี้ครับที่ไม่ว่ายังไงครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาเองยังเชื่อหัวปากหัวปั๊มครับว่าข่าวที่จีนออกมาระงับการให้กู้ยืมเงินแก่กัมพูชามันไม่เป็นความจริงครับ ที่ถึงแม้สื่อระดับโลกอย่างสื่อรอยเตอร์ครับยังได้ออกมาทำข่าวออกมายืนยันว่าจีนก็ไม่ให้การกู้ยืมเงินแก่กัมพูชาอีกแล้ว แต่คนเขมรเองเขาก็ยังไม่เชื่อเลยครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ครับก็ออกมาบอกว่าข่าวสารอะไรข้อมูลอะไรที่เป็นการทำร้ายรัฐบาลที่เป็นข่าวเสียหายที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อภาพลักษณ์กัมพูชา ดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็จะไม่รับฟังใดๆทั้งสิ้นนี้ครับแอดมีเพียงเท่านี้ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ